คลิปนี้ก็ว่าด้วยเรื่องการเชื่อมต่อเข้าหน้าเว็บแอดมินนะครับ เพื่อที่จะเข้าไป ควบคุมระบบนะครับของ D-Link นะครับ <coughs> ว่า ทำไมมันถึงเข้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ก็คือ สาม จุดที่เราต้องดูนะครับ ก็คืออย่างแรกเลย หนึ่ง ช่องสัญญาณครับ คือถ้าเราในกรณีที่เราเข้า Wi-Fi ไม่ได้เนี่ย แล้วก็ ไม่สามารถที่จะเข้า Wi-Fi ได้ แล้วก็เราต่อให้เรารีเซ็ตมันก็จะมี Wi-Fi ล็อกนะครับของ D-Link นะครับ ตัวที่ว่า มีการรักษาระบบความปลอดภัย ขั้นสูงนะครับ เขาก็จะมีการ รีเซ็ตรหัสเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ เราสามารถที่จะรีเซ็ตซ้ำๆไปเรื่อยๆ แล้วสามารถที่จะเปลี่ยนได้ แต่เราไม่สามารถที่จะพิมพ์ได้นะครับ เขาจะเป็นคนกำหนดมาให้เราเอง ตัวเราเตอร์เนี่ย แต่ละครั้งก็จะไม่เหมือนกัน เอาเข้าเรื่องเลยนะครับว่าอย่างแรกเรามาดูที่สายนะครับ นี่เหมือนตอนนี้เราไม่สามารถที่จะเข้า ตัวเว็บ เว็บที่เข้าไปควบคุมนะครับ หน้าแอดมินได้นะครับของตัว D-Link นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าให้ดูนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ นี่ครับ กด Enter ไปแล้ว ก็มันจะมีเขียนอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ แต่ไม่บอกรหัส Wi-Fi นะครับ รหัส รหัส Wi-Fi นี่ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย แล้วก็ตัว ตัวรหัสไอ้นี้ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับ รหัส ที่ เขาเขาเป็นคนสุ่มมาเองนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปในเว็บให้ดู นี่ครับ เข้าเชื่อมไม่ได้ ก็เดี๋ยว มาดูครับว่า ปัญหาแรกเลยที่เราต้องดูหนึ่งก็คือช่องสัญญาณนะครับ นี่ครับ ช่องสัญญาณ อย่าเสียบช่องอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้เรามาเสียบที่ช่องแลนนะครับ นี่ครับ ก็คือให้เราเสียบที่ช่องแลนหนึ่งนะครับ ให้สัญญาณ ตัวนี้ก็คือตัวปล่อยสัญญาณนะครับ มาแล้วเห็นยังครับ มาแล้ว นี่แสดงว่าเราเสียบผิดนะครับ ก็คือถ้าเราเสียบที่ช่องอินเทอร์เน็ตนี่ตัวนี้ก็คือ เอ่อ input นะครับ input เขาก็จะรับ อินเทอร์เน็ตจากตัวนี้มานะครับ แต่ถ้าว่าเป็นแลนก็จะเป็น output แล้วนะครับ ก็คือเขาจะ output เข้ามาในคอมพิวเตอร์ครับ นี่ครับ ขึ้นแล้ว อย่างแค่เราเปลี่ยนช่องนะครับ แค่เราเปลี่ยนช่องเสียบ อันนี้ อาจจะทำให้เพื่อนๆปวดหัวได้เลยนะครับ ไอเนี้ย ข้อข้อนี้สุดยอดมาก คือถ้าใคร ไม่ได้เช็คอาจจะเป็นเส้นผมบังภูเขาเลยนะครับ เป็นปัญหาที่น่าปวดหัวมาก นี่ครับ ผมก็จะเข้าไปให้ดู จะแปลเป็นภาษาไทยให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าลิงก์ของเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ password เขาก็จะมีให้นะครับ แล้วก็เขาจะเป็นระบบสุ่มนะครับ เราก็จะตั้งไม่ได้นะครับแอดมินอะไรแบบนี้นะครับ ของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ logout ออกให้ แต่ถ้าคือคือตอนนี้มันก็ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ได้นะครับ ก็คือเช็คการเชื่อมต่อครับให้เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ ที่ตัวเครือข่ายนะครับ นี่ครับตัวเครือข่าย ว่ามีการเชื่อมต่อหรือเปล่า ถ้าเชื่อมต่อแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นไม่มีอินเทอร์เน็ตแบบนี้นะครับ ก็ดูนะครับว่าการตั้งค่าอะไรเป็นยังไงนะครับ มันเยอะมากนะครับ เราต้องไปไล่ดูเอาเองนะครับ ก็ดูนะครับว่าเราไปเปิดจำกัดข้อมูลอะไรหรือเปล่า ถ้าเปิดก็คือปิดได้หมดนะครับ ก็คือปิดได้หมดประมาณนี้นะครับ การเชื่อมต่อ แล้วก็สามครับ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้อีกนะครับ ก็ให้เราทำการเสียบแบบนี้นะครับ แล้วก็รีเซ็ตนะครับ บางทีเราไปเข้าเขาเยอะๆนะครับ ก็ทำให้ตัวระบบเนี่ยล็อกให้เราทำการรีเซ็ตครับ นี้มันจะมีปุ่มรีเซ็ตเอาคลิปหนีบกระดาษก็ได้ครับรีเซ็ต ถ้ายังไม่ได้อีกก็คือเราต้องมาเช็คที่ Windows นะครับ ตัว Windows ตรงนี้นะครับ ระบบความปลอดภัยครับ ดูว่ามันบล็อก บล็อกตัวเว็บเราหรือเปล่า ลองเช็คดูนะครับว่า มีตัวไหนที่ทำการบล็อกการเข้าเว็บของ เราเตอร์เราหรือเปล่า ยิ่งเราเตอร์เราเป็นรุ่นเก่าเนี่ยกับ Windows ใหม่ๆ เขาก็จะ ล็อกนะครับ เขาเห็นเป็นอุปกรณ์ที่มีภัยคุกคามนะครับ เราก็บล็อกแล้วก็เรา เราก็ไปปลดบล็อกนะครับ แล้วก็มันก็จะเข้าได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการแก้ปัญหาเข้าหน้าแอดมินไม่ได้นะครับ